ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของนักศึกษาอีกเช่นเคย เธอถามมาว่าการแสดงวาจากับเพื่อนโดยหยอกล้อกันเล่นอาจมักเป็นคำไม่สุภาพหยาบคายบ้าง ก็ไม่ได้ถามในเหตุผลอะไรนะฮะฟังแต่ว่าหยาบคายไปบ้างก็คง อาจจะถือว่า เป็นบาปหรือเปล่า คือคำถามเด็กบางทีก็ ข้อความมันไม่ตลอดสาย แล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไง ก็ดูแล้วก็มีค่าว่าการกระทำในลักษณะนั้นเป็นบาปหรือไม่นะ ก็จะพูดถึงเป็นบาป ไอ้ชั้นละเมียดละไมนะก็เป็นบาปเพราะมันเป็นคำหยาบแล้วก็เพ้อเจ้อ ซึ่งก็เป็นวจีทุจริตด้วยกัน แต่เจตนาไม่แรง แต่ก็เป็นธรรมดาของคน ตอนนั้นถ้างดเว้นสำรวมระวังจะได้ก็ดี นะอย่าสร้างลักษณะนิสัยที่พูดเพ้อเจ้ออะไรต่ออะไรมากเกินไป เพราะว่าบางทีมันก็กลายเป็นนิสัย แต่ว่าสังคมเราลองสังเกตนะคือลองสังเกตดูไอ้รายการทางโทรทัศน์ ที่ตลกทั้งหลายเนี่ยมันนึกไม่ออกว่ามันได้อะไรมันให้อะไร มันคุ้มกันหรือ แต่ก็แสดงว่าเรตติ้งมันดีนะ กิจกรรมในแนวนี้จึงมีเยอะแล้วก็ต่อเนื่อง สังคมก็คงจะเครียด แต่ก็ต้องการจะดู กิจกรรมในลักษณะอย่างนั้น เราทำให้ พวกตลกทั้งหลายก็มีอาชีพในส่วนดีมันก็ดีนะฮะช่วยคนมีอาชีพ แต่ในส่วนผู้ดูเนี่ยนึกว่าดูทำอะไร ก็ไม่เห็นได้สาระอะไร แล้วเราก็เรียนจากคนที่มีพื้นฐานอย่างเงี้ย มันจะเจริญก้าวหน้าไปได้ยังไง โลกมันสมัยใหม่แล้วนะฮะ แต่สรุปว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก เพราะคนเราก็ชอบอย่างนั้น ยังนึกถึงสมัยโบราณว่าขนาดอะไรล่ะ ขนาดพระมหากษัตริย์นะยังมีตลกหลวงเลย ก็คงจะต้องการจะคลายเครียดจะ ช่วยเหลือบรรเทาอารมณ์ความคิดความอ่านของท่าน แต่ถ้าเราสำรวมระวังนะฮะ สำรวมระวังคือ ไม่เล่นสนุกสนานอย่างน้อยก็อย่าให้มันเกินเหตุไปเนี่ย ก็จะเป็นการเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ พูดจาอะไรก็มีน้ำหนักมีกฎมีเกณฑ์ เพื่อนก็ไม่กล้าพูดเล่นอะไรกับเรา มีปัญหา จากผู้ใหญ่นะ เล่มหนึ่งก็ประรบเป็นภาพค่อนข้างใหญ่ บอกว่า มีความจำเป็นหรือไม่กับการที่จะออกบัตรประจำตัวพระเพิ่มมาอีกทั้งที่ ใบสุทธิมีอยู่แล้ว คือประเด็นสำคัญที่เราจะต้องมองนะฮะว่า หนังสือสุทธิพระเนี่ยมันคล้ายๆทะเบียนประวัติ มีความยาวมากอย่างอาตมาในบวชมา40กว่าปีแล้วนะฮะ บวชมาตั้งแต่พ.ศ. 2498 แต่ถ้าเราไปเปิดดูหนังสือสุทธิเนี่ยภาพที่ปรากฏข้างหน้าเนี่ยคือพระระแบบที่บวชเมื่อพ.ศ. 2498 เมื่ออายุ20 21ตอนต้นนะ ก็หน้าเด็กแก่นะ เวนี้เราก็เป็นราชาคณะ ชั้นราชแล้ว พอต้องการจะใช้กิจกรรมตรงนี้ชักยุ่งนะ เพราะอะไรเพราะคนที่ตรวจสุทธิเวลานี้มันก็น่าช้ำใจว่าสังคมไทยเป็นยังไงไปไม่รู้ เจ้าหน้าที่ขายตั๋วสนามบินนะฮะเป็นคนตรวจสุทธิพระ ไม่รู้ใช้สิทธิ์อะไรเหมือนกัน เพราะเป็นแค่บริษัทเท่านั้นเองนะฮะไม่ใช่เป็นข้าราชการที่มีอำนาจตามกฎหมายอะไร ตรวจเพียงเพื่อจะขายตั๋วเท่านั้นเอง แล้วต่อไปก็คงเจ้าหน้าที่รถไฟก็สรุปว่าพวกกระทรวงคมนาคมนะฮะไม่มีหน้าที่ตรวจ หนังสือสุทธิพระตลกดีมาก แต่ก็อีกกระทรวงหนึ่งก็คือกระทรวงอะไรกระทรวงการต่างประเทศเพื่อทำพาสปอร์ต กระทรวงที่ควรจะตรวจปรากฏไม่ได้ตรวจนะ เช่นว่ากระทรวงศึกษาธิการและแม้กระทรวงมหาดไทยจึงน่ามีอำนาจในการตรวจก็ปรากฏว่าไม่ได้มีกฎเกณฑ์ในการตรวจ อาจจะบางครั้งบางคราวมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะขอดูหนังสือสุทธิเพื่อ สอบทานแต่นั้นเอง แต่ว่าการปรารภ ที่จะทำบัตรในคราวนั้นน่ะ มันเป็นความคิดแบบชาวบ้าน อย่าคิดจะปลอมหรือไม่ปลอมอะไรแต่ไรถ้าปลอมมันก็ปลอมได้นะ แต่ว่ายุคสมัยใหม่ปัจจุบันที่จึงควรจะทำแต่พระควรจะทำเอง นะควรจะทำกันเองในแวดวงของพระออกกฎออกเกณฑ์มาเองแล้วก็ทำก็เลียนแบบของชาวบ้านนั่นแหละคือหมายความว่า ใช้กระดาษแผ่นเดียว เรียบร้อยมีรูปถ่ายมีชื่อมีอะไรแต่ไรรหัสต่างๆก็แบบชาวบ้านนั่นแหละ แล้วก็กรมการศาสนาเองกับ กรมการปกครองนะร่วมมือกัน หมายความว่าพระก็คือราษฎรมันมีทะเบียนราษฎร์อยู่แล้ว ทะเบียนราษฎร์เนี่ยอยู่ที่กรมการปกครองอยู่แล้ว ผมก็ดึงทะเบียนราษฎร์มานะและในขณะเดียวกันก็อยู่ที่กรมการปกครองแล้วก็อยู่ที่กรมการศาสนาหรืออาจที่อยู่ที่ สำนักงานมหาเถรสมาคม สำนักงานมหาเถรสมาคมก็ยังไม่มีนะ คือถ้าอย่างนี้มันก็สามารถที่จะสอบทานอะไรต่ออะไรได้ เราแก้ปัญหาเรื่องพระปลอมบวชได้ หนังสือสุทธิมันก็อีกเรื่องหนึ่งที่อุปัชฌาย์ให้ไว้เป็นการลงทะเบียนประวัติ แต่ว่าตรวจอะไรเนี่ยตรวจไม่รู้นะ บางทีมันก็ถกเถียงกันนะอย่างไปซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะ แล้วมามีบ่อย เราก็เขียนไปบอกพระราชธรรมนิเทศ ไอ้พวกเด็กผู้หญิงเหล่านั้นที่ขายตั๋วนะแกก็บอกพระระแบบ เพราะแกเห็นเป็นชื่ออย่างนั้นนะพูดจากันไม่รู้เรื่องเลย นี่คือฝีมือกระทรวงมหากระทรวงคมนาคม ไม่รู้ใช้อำนาจอะไร ไม่รู้ใช้อำนาจอะไรมาตรวจสอบตัวของพระ แล้วก็ คนตรวจเนี่ยคือคนไม่รู้เรื่องอ่ะ เอามาตรวจ มันก็เกิดเป็นปัญหาเพราะงั้นถ้ายุคสมัยตรงนี้ที่จริงมีความจำเป็นนะ จำเป็นแต่พระต้องทำเองตรงสมัยนั้นมันเป็นพูดเรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่ออะไรอยู่เยอะเลย ก็ข้อต่อไปถามว่า อะไรล่ะ จะสื่อมวลชน คนบางกลุ่มที่พยายามตามล่าเหมือนจะเข็นฆ่าให้พระ อะไรพระยันตระตายไปจากโลกนี้โดยระบุว่าเป็นอะไรเป็นความผิดร้ายแรงที่ให้อภัยไม่ได้กันนี้ถ้าจะเทียบเคียงกับความผิดของโพธิรักษ์แล้วมีความแตกต่าง กันมากน้อยแค่ไหนเพียงไรอย่างไร แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันที่จริงยังไม่เสร็จนะ แต่ถ้าเราจะเทียบเคียงการกระทำเนี่ยเราจะต้องมองจากหลักที่พระเจ้าว่านะ พระเจ้าทรงแสดงเองมันไม่ใช่ว่าเราว่าเอาเอง โทษเรื่องปาราชิกสี่ ปาราชิกสี่เนี่ยเราต้องจับประเด็นนั้นได้ปาราชิกสี่ที่จริงก็คือศีลห้าข้อ เพียงแต่ว่ามันไปใช้ลงโทษคนระดับหนึ่ง ซึ่งผู้นี้บวชเป็นพระ เป็นภิกษุณีมีคนสองกลุ่มเท่านั้นเอง ใช้มาตรการเข้มงวดกับศีลสี่ข้อแรก ซึ่งที่จริงชาวบ้านก็รักษาศีลข้อแรกสี่ข้อแรก พอเป็นอะไรล่ะอุบาสกอุบาสิกาที่รักษาในวันพระนะชัดเจนเหมือนกันเลยนะ เพราะศีลข้อที่สามเนี่ยมันไปย้ายไปอยู่ข้อที่หนึ่ง ให้ความสำคัญเพราะเป็นชีวิตพรหมจรรย์คือบอกภิกษุเสพเมถุนต้องปาจิตตี นะฆ่ามนุษย์ให้ตายต้องปาจิตตีลักทรัพย์ต้องลักทรัพย์เกินห้ามาสกไม่ใช่ปาจิตตีปาราชิกนะฮะ ภิกษุเสพเมถุนต้องปาราชิก แล้วฆ่ามนุษย์ให้ตายต้องปาราชิกลักทรัพย์เกินห้ามาสกต้องปาราชิกพูดอุตริมนุสธรรมซึ่งไม่มีในตนนี่ต้องปาราชิก มันจะพูดอยู่สี่เรื่อง ที่จริงอุตริมนุสธรรมเนี่ยก็คือมุสาวาทนั่นเอง แต่ว่าพอดีมันเป็นการหลอกลวงเป็นการอวดโอ้อวด แสดงสถานะตัวเองเกินความจริงไป ทำให้คนหลงไหลเชื่อถือสถานะของตัวเองยอมรับสถานะของตัวเองตลอดถึง ไปเชื่อถือในคำสอนตรงนั้น ทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นโดยการโอ้อวด อวดอุตริมนุสธรรมมันก็ผิดเพี้ยนเยอะเลย พอผิดเพี้ยนคนก็ถือตามปฏิบัติตามมันก็เหมือนกับพวกถือตามปฏิบัติตามพระเทวทัตก็ชวนกันตกนรกก็เป็นแถว เดี๋ยวนี้ยังมีคนตกนรกเพราะไปเชื่อแบบพระเทวทัต เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงว่า ในความปาราชิกทั้งสี่ข้อนะฮะข้อสุดท้ายนะฮะ ข้อสุดท้ายนี่บอกเป็นมหาโจรที่ปล้น โลกปล้นในเทวดามนุษย์มารพรหมยมยักษ์ทั้งหลายเลย เพราะสร้างความคิดที่วิปริตให้ปรากฏแก่โลก ทำตนให้วิปริตจากธรรมวินัยนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวเขาแต่การบิดเบือนธรรมวินัยวิปริต ไปจากที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงไว้นั้นก็คือโจรที่ปล้นพระศาสนาเป็นสุดยอดของมหาโจรในโลกนี้เพราะฉะนั้นการเสพเมถุนที่จริงสมมติว่าเสพจริงเป็นเรื่องเฉพาะตัวท่าน เป็นเรื่องเฉพาะตัวท่านท่านสึกก็จบนะ ไม่ได้มีอะไรเลย ตกนรกคนเดียวนะไม่ได้ชวนใครไปด้วยเลย แต่ว่าสังคมไทยนั้นค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องเหล่านี้มากก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าเราเองไม่ได้ศึกษาน้ำหนักของบาปกรรมตรงนั้น ว่ามันมีปัญหาอะไรแก่ใครไหม นะการเสพเมถุนเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็คนสองคนนั้นเองจะตกนรก การฆ่าคนเนี่ยนะฮะเห็นไหมการฆ่าคนเนี่ยมันมีคนเดือดร้อน ญาติพี่น้องก็ปล่อยเดือดร้อน แล้วญาติพี่น้องตัวเองก็ปล่อยเดือดร้อนเพราะว่าตัวเองกลายเป็นฆาตกรแล้วก็ต้องติดคุก ลักทรัพย์ มีคนสูญเสียเฉพาะทรัพย์ แต่ว่าเราเองกลายเป็น โจร นะ นอกจากว่าถูกสึกจากพระแล้วต้องติดคุกด้วย แต่อวดอุตริมนุสธรรมเนี่ย หมายความว่าคนที่อวดมันได้สถานะ ได้รับการเคารพนับถือยกย่องจากคนทั้งหลายแต่ว่าสิ่งที่เขาสอนสิ่งที่เขาอวดมันผิด ผิดคนก็ถือตามปฏิบัติตามเชื่อไปตามนั้นก็หลงเข้ารกกระพงกันไปใหญ่เลยเพราะความเสื่อมเสียมันแผ่กระจายมาก แกอาจจะตายไปแต่เอกสารหนังสือก็ยังอยู่ยังเผยแพร่กันอยู่ คนถือตามปฏิบัติตามแกไปก็ เคารพกระพงกันไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องมองผลกระทบนะ แต่ว่าสังคมเราจะเป็นสังคมไปตามกระแส แต่ถ้าเราสังเกตทิศทางความคิดต่างๆที่มีอยู่ภายในสังคมคล้ายๆกับพระปาราชิกข้อเดียวเอง แล้วเคยมาคุยมาปรารภกันมามันก็แปลกนะ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าเราสังเกตว่าถ้าเสพเมถุนนะโอ้โหมันด่าหมดทั้งประเทศเลย มีพระกอเสพเมถุนสักองค์แกด่าหมดทั้งประเทศเลย ฆ่าคนตายปรากฏว่าไม่ค่อยเป็นข่าวเพราะว่าตำรวจจับซะก่อนมันผิดกฎหมายด้วย ลักทรัพย์มันผิดกฎหมายด้วยไอ้ตรงนี้ก็สึกไปเลยไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบอะไรของคณะสงฆ์ ไม่กระเทือน แต่ว่าพวกอวดอุตริมนุสธรรมเป็นเรื่องแปลกใหญ่โตเลยคือคนนับถือ ขลังดังพิเศษพวกใบหวยอะไรต่างๆเนี่ยพวกหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรพวกอะไรเน้นองค์เน้นแอร์อะไรต่ออะไรโอ้ยคนนับถือกันจัง พูดยากนะ พระเองก็ไม่ค่อยกล้าพูดพอพูดแล้วถูกด่าทุกที ไม่จะพูดทำอะไร วันนี้ริษยากันพระสงฆ์ริษยากันตัวเองทำไม่ได้แล้วก็ไปริษยาคนอื่น เรื่องยากนะ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะพระทำไมไม่ตักเตือนว่ากล่าวการมาเตือนไม่ได้ พวกลูกช้างทั้งหลายมันด่าเอา แล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา กลายเป็นปัญหาที่สะสมหมักหมมขึ้น เพราะฉะนั้นได้โปรดสังเกตอย่างหนึ่งว่า ปัญหาในวงการสงฆ์ ไปชี้แจงไปอธิบายอะไรไม่ได้ เนี่ยสมมติว่ายกตัวอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะยกตัวอย่าง ที่จริงคือตัวอย่างนั้นถูกต้องที่สุดเลย แล้วเขาจะหาว่าปกป้องกันเล่นพรรคเล่นพวก คุ้มครองกันเองเป็นพวกเดียวกันไปหายเลย เป็นปัญหาที่ยากต่อการจะแก้ไขยากต่อการทำความเข้าใจ และจะต้องเป็นเช่นนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นคนที่ถามเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ รู้รายละเอียดเยอะนะฮะถามมาเยอะแต่คงจะตอบโดยนัยยะเท่านั้นนะ อย่างคำถามอีกหลายข้อก็คงไม่ตอบหรอกเพราะว่า เรื่องมันก็อยู่ในเรื่องของศาล แล้วก็เป็นการต่อสู้กันทางเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็มองด้วยอุเบกขา ทำใจสงบทำใจเป็นกลางๆไม่จำเป็นจะต้องไปเดือดร้อนวุ่นวายอะไรกับเขา แล้วใจเราก็จะสบายเอง ต้องฟังทางไหน ปัญหาในวันนี้ก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี